ทีนี้มาพูดถึงพิมพ์พระสมเด็จทรงครุฑของหลวงปู่ผาดกันบ้าง พระสมเด็จทรงครุฑของหลวงปู่ผาดวัดไร่เนี่ยด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธเจ้าในศิลปะสุโขทัยประทับบนพญาครุฑที่กำลังยุดพญานาคอยู่ ที่เลือกเป็นพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยนั้น เพราะหลวงปู่ผาดท่านต้องการให้ผู้พบเห็นผู้ที่มีบูชามีความสุขโขคือมีความสุขตลอดไป พญาครุฑเป็นเทพพาหนะของพระนารายณ์เป็นสัญลักษณ์ของราชการจึงเชื่อถือกันว่าผู้ที่บูชาพญาครุฑนั้นหากมีอาชีพรับราชการไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมกองหรือหน่วยงานใดๆก็แล้วแต่และไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้ายศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งสูงขึ้นได้ดีกว่าเพื่อนร่วมงานทั่วไปดังที่หลวงพ่อปานโสนันโทแห่งวัดบางนมโคท่านเป็นพระอภิญญายุคเก่าในสมัยสงครามโลกคราวที่ท่านสร้างพระพิมพ์พระพุทธเจ้าประทับสัตว์ออกจ่ายแจกแก่สาธุชนนั้นท่านได้ให้สมญานามหรือจำแนกพระพุทธคุณเด่นของพระพุทธที่ประทับสัตว์แต่ละตัวไล่ตั้งแต่นกทำนาปลาค้าขายไก่หากินครุฑรับราชการดีว่าที่จริงตำนานเกี่ยวกับพญาครุฑนั้นมีความพิสดารอยู่มากพญาครุฑเป็นเทพกึ่งสัตว์มีฤทธิ์มีอำนาจมากมีพลังมากสามารถจับนาคกินเป็นอาหารได้นาคนั้นก็เป็นเทพกึ่งสัตว์เช่นกันมีพิษร้ายแรงมากดังคำโคลงโลกนิติว่านาคีมีพิษเพียงสุริโยคือพิษของนาคมีความร้อนแรงร้ายกาจดุจไฟร้อนของพระอาทิตย์นั่นเลยทีเดียวแต่ครุฑก็สามารถทนพิษของนาคได้และจับนาคกินเป็นอาหารจึงเชื่อกันว่าพญาครุฑนั้นมีความเป็นอมตะคือไม่ตายเพราะแม้พิษอันร้ายกาจของพญานาคก็ยังทำอันตรายไม่ได้ที่เหนือกว่านั้นคือพญาครุฑเมื่อบินจะบินสูงกว่าสัตว์บินได้ชนิดอื่นเสมอแม้แต่หงส์ทองของพระพรหมก็ยังบินต่ำกว่าพญาครุฑด้วยเหตุดังนี้โบราณจารย์จึงถือว่าพญาครุฑนั้นมีอำนาจเหนือเทพเหนือคนเหนือสัตว์ทุกชนิดเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อบูชาพญาครุฑจึงทำให้เรามีอำนาจเหนือกว่าคนอื่นเหนือคน